เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ความเชื่อเรื่องเทวดาประจำตัว มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือเทพรักษาเทวดาคุ้มครอง โดยแก้วทารา ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ หากมนุษย์ทำกรรมดี เทวดาก็ย่อมมารักษาเพิ่มขึ้น และหากมนุษย์อุทิศบุญให้กับเทวดา ย่อมแสดงถึงความมีเมตตาต่อกัน ความเชื่อเรื่องเทวดาประจำตัวนั้น มีมาอย่างยาวนาน โดยเหตุปัจจัยที่ทำให้เทวดามีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์นั้น ที่สำคัญคือ บุญกรรมที่สัมพันธ์กันแต่ปางก่อน เรื่องของบุญกรรมที่สัมพันธ์กันมาแต่ปางก่อนนั้น ถือเป็นเรื่องปกติ เพราะสรรพสัตว์ที่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดาก็ดี ต่างเวียนว่ายแต่เกิดมานับไม่ถ้วน ซึ่งชาติใดชาติหนึ่งนั้น อาจจะเคยเกิดเป็นญาติมิตร พ่อแม่พี่น้องกันมาก่อน แม้ชาตินี้จะไม่ได้เกิดในภพภูมิเดียวกันก็ตาม แต่โดยบุญกรรมที่สัมพันธ์กันมา ทำให้ต้องมาพบเจอกันอีก และต้องมาช่วยเหลือกันในเวลาอันเหมาะสม แต่ไม่ได้หมายความว่า เทวดาประจำตัวนั้นจะติดตามเป็นเงาอยู่ตลอด เพราะเทวดายังมีหน้าที่อื่นๆอีกมาก แต่การช่วยเหลือเกื้อกูลมนุษย์ที่มีบุญสัมพันธ์กันมานั้น ก็ถือเป็นการสร้างบารมีประการหนึ่ง แต่การช่วยเหลือดังกล่าวจะต้องไม่เกินอำนาจของกรรม เพราะไม่มีสิ่งใดใหญ่เกินกรรม แม้เทวดาเองก็มีกรรมเป็นของเทวดาเช่นกัน บรรพบุรุษที่ล่วงลับ ปู่ย่าตาทวด ญาติสนิทมิตรสหาย หรือเพื่อนฝูงที่ล่วงลับไปแล้วในชาตินี้ และมีบุญกุศลที่เพียงพอที่จะทำให้เกิดเป็นเทวดา แม้จะเป็นเทวดาที่อยู่ในชั้นไม่สูงนัก เช่นพระภูมิเทวดา หรือรุกขเทวดา หรือจะเป็นเทวดาประเภทอื่นๆ ที่ยังเป็นห่วงลูกหลานอยู่ ก็จะคอยสอดส่องดูแลทุกสุข แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องมาคอยตามดูอยู่ตลอดเวลา เพราะแม้ว่าจะยังเป็นห่วงอยู่ก็ตาม เทวดาก็มีหน้าที่อย่างอื่นที่ต้องทำเช่นกัน และการช่วยเหลือของเทวดานั้น ก็ต้องไม่เกินอำนาจกรรมของมนุษย์ผู้นั้น การช่วยเหลือของเทวดา จะมาในลักษณะต่างๆเช่น ชายคนหนึ่งกำลังลำบากขัดสนเรื่องเงินทอง เลยอธิษฐานให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับช่วยเหลือ ซึ่งเทวดาที่เคยเป็นบรรพบุรุษนั้น ก็อาจดลจิตดลใจ ให้สามารถหาทางออกได้ หรืออาจจะดลจิตดลใจผู้อื่น ที่มีบุญสัมพันธ์กันให้การช่วยเหลือ นอกจากนี้ก็อาจจะมีในลักษณะของการเข้าฝัน เพื่อบอกวิธีแก้ไขต่างๆหรือบางครั้งก็บอกปริศนาเกี่ยวกับโชคลาภอย่างไรก็ดี การช่วยเหลือดังที่กล่าวมานี้ ก็ต้องไม่เกินอำนาจของกรรมด้วย นาค ครุฑ ยักษ์ คนธรรพ์ หลายคนคงเข้าใจว่าเทวดาโดยทั่วไป ที่คอยช่วยเหลือมนุษย์นั้น จะต้องเป็นพระภูมิเทวดา รุกขเทวดา ที่ใส่ชุดสีขาว หรือแต่งองค์ทรงเครื่องสวยๆหากแต่เทวดาในอีกประเภทหนึ่ง ที่มีบุญสัมพันธ์กัน ก็สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลมนุษย์ได้ เช่นชายคนหนึ่ง ได้เกิดเป็นพญานาคในชาติปางก่อน และชาตินี้เขาได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ได้มิตรสหายที่เป็นพญานาคด้วยกัน ยังคงอยู่ในภพภูมิของพญานาคอยู่ เมื่อเขามีเรื่องเดือดร้อนใจ ก็มักจะมีพญานาคมาเข้าฝัน เพื่อบอกทางแก้ไข หรือหากมีพยันตรายใดๆพญานาคที่เป็นมิตรสหายนั้นก็ช่วยเหลือให้แคล้วคลาดจากอันตรายเป็นต้น หรือใครที่ชอบบูชาพญานาคชอบขอโชคลาภขอทรัพย์กับพญานาค และมักประสบความสำเร็จในการขอพรอยู่บ่อยครั้ง นั่นก็เพราะบุญที่เคยสัมพันธ์กันมาก่อน ทำให้ต้องมาช่วยเหลือกัน กรณีดังกล่าวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเทวดาประจำตัวด้วยเหมือนกัน แต่มิได้หมายความว่าจะต้องอยู่กับตัวเองตลอดเวลา เพียงแต่หากมีเหตุอันใด ที่เกินกำลังของมนุษย์ที่ไม่อาจแก้ไขได้ ก็จะมาช่วยเหลือตามบุญกรรมที่สัมพันธ์กันมา และจิตยังห่วงหาอาวรณ์กันอยู่ ไม่เพียงแต่พญานาคเท่านั้น แต่ยังมีพญาครุฑ ยักษ์ คนธรรพ์ ที่หากมีบุญสัมพันธ์กับใครแล้วก็ต้องช่วยเหลืออยู่เสมอ หากแต่มนุษย์ผู้นั้นจะต้องเป็นคนดี มีศีลธรรมด้วย เพราะหากในชาตินี้เป็นคนไม่ดีแล้ว แม้ในชาติก่อนจะมีบุญสัมพันธ์กันมาอย่างไร ก็ป่วยการที่เทวดาจะช่วยเหลือ เทวดาที่เกี่ยวข้องโดยหน้าที่ เทวดานั้นย่อมมีหน้าที่ของท่าน หากแต่หน้าที่นั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์อยู่ไม่น้อย เช่นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งนอกจากท่านจะมีหน้าที่ดูแลบริวารที่อยู่ในการปกครองของท่านแล้ว ท่านยังมีหน้าที่ดูแลโลกมนุษย์ ให้เกิดความสงบสุขด้วย เช่นท้าวเวสสุวรรณ ที่มีหน้าที่ในการดูแลภูตผีปีศาจทั้งหลาย ไม่ให้ระรานมนุษย์ เว้นแต่ว่าภูตผีนั้นจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์ผู้นั้นมาก่อน ซึ่งหากมนุษย์ผู้ใดหวาดกลัวว่า จะมีภูตผีปีศาจมารังควาน นอกจากระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้ว ยังขอบารมีของท้าวเวสสุวรรณ ในการช่วยเหลือปัดเป่าภัยร้ายนั้นให้ออกไป หากไม่เกินอำนาจของกรรม บารมีของท้าวเวสสุวรรณ ย่อมช่วยเหลือให้ปลอดภัยได้ ฉะนั้นการที่เทวดาช่วยเหลือมนุษย์ ไม่ใช่แต่เพียงเทวดาประจำตัวเท่านั้น แต่เทวดาที่ทำการช่วยเหลือมนุษย์โดยหน้าที่ของท่าน ก็มีอยู่มาก เทวดาที่สถิตรักษาพระพุทธรูปวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง อีกหนึ่งกรณีที่เทวดา จะช่วยเหลือมนุษย์ที่ไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นเทวดาประจำตัว แต่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือมนุษย์ นั่นก็คือเทวดา ที่ทำหน้าที่ในการรักษาพระพุทธรูปวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง เพราะการสร้างพระวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังนั้น นอกจากการอาศัยพระพุทธคุณแล้วยังต้องอาศัยเทวดาในการสถิตรักษาด้วย และถือว่าเป็นการสร้างบารมีของเทวดาอีกด้วย เช่นพระพุทธรูปที่เปรียบเสมือนองค์แทนพระพุทธเจ้า ให้ผู้คนได้มากราบไหว้นั้น ก็มีเทวดารักษาอยู่ ทำให้บางคนเมื่อขอพรต่อพระพุทธรูปที่สำเร็จผลได้นั้น นอกจากจะเกิดจากบุญเก่าของผู้นั้นส่งผลแล้ว ยังเกิดจากบารมีของเทวดารักษาพระพุทธรูปที่ท่านช่วยเหลือด้วย และแน่นอนว่าต้องมีบุญสัมพันธ์กันมาก่อน จึงช่วยเหลือให้สำเร็จผลได้ หรือเทวดาที่สถิตรักษาในวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังต่างๆที่เราได้บูชามาจากวัดวาอารามก็ดี เทวดาที่สถิตรักษาอยู่นั้น ก็จะมีคุณสมบัติและบารมีแตกต่างกันไป บางท่านก็เด่นเรื่องเมตตา จึงทำให้เกิดเมตตามหานิยมเกิดโชคลาภเป็นต้น ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ดีขึ้น ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ย่อมประกอบด้วยปัจจัยต่างๆมากมาย โดยเฉพาะกรรมที่เราได้กระทำไว้เป็นหลัก คำอธิษฐานผูกมัด คำอธิษฐานใดในชาติใดก็ตาม ย่อมทำให้เกิดผลได้ทั้งนั้นเช่น ในชาติก่อนๆได้อธิษฐานว่าจะรักกันไปทุกภพทุกชาติ แม้ในชาตินี้จะเกิดต่างภพต่างภูมิกัน คือหนึ่งดวงจิตมาเกิดเป็นมนุษย์ อีกหนึ่งดวงจิตมาเกิดเป็นเทวดา ก็ย่อมเกิดความห่วงหาอาทรกันอย่างน่าประหลาด เพราะมีสัญญาที่ผูกมัดกันไว้ทำให้ชาตินี้ ต้องมาดูแลปกป้องกันหรือช่วยเหลือกัน แม้จะอยู่ต่างภพต่างภูมิกันก็ตาม เทวดาประจำตัวมีมากกว่าหนึ่ง เทวดาที่ปกปักรักษามนุษย์นั้น สามารถมีได้มากกว่าหนึ่งองค์ ซึ่งขึ้นอยู่กับการประกอบกรรมดีของบุคคลนั้นๆ เพราะหากทำดีแล้วย่อมมีเทวดามาคุ้มครองเพิ่มมากขึ้น คือการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา แล้วเทวดาจะเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุโมทนาบุญ เมื่อมนุษย์ประกอบกรรมดี อีกทั้งเทวดายังจะได้รับบุญกุศล เมื่อบุคคลได้อุทิศบุญให้ด้วย ฉะนั้นหากมนุษย์ทำกรรมดี เทวดาก็ย่อมมารักษาเพิ่มขึ้น และหากมนุษย์อุทิศบุญให้กับเทวดา ย่อมแสดงถึงความมีเมตตาต่อกัน เมื่อมนุษย์เมตตาเทวดา เทวดาก็ย่อมเมตตามนุษย์ ด้วยการสงเคราะห์ช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ ตามโอกาสที่เหมาะสม พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370